สบายดีทุกคน มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แบบลาวๆ ใส่บวบ แล้วก็ใส่เห็ดขาว ใส่กระดูกหมู เฮามาชิมเบิ่งเนาะว่ามันจะอร่อยไหม ชิมเลย ชิมเลย นัวมากค่ะทุกคน อร่อย และนี่ก็คือส่วนผสมของแกงหน่อไม้แล้วนะคะ นี่คือหน่อไม้ที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดขาวนะคะ เป็นเห็ดขาวอ่อน แล้วก็ใส่บวบนะคะ ถ้าใครมีหมากอึหมากหยังกะใส่ได้ ใส่ผักกะแยงด้วยนะคะ แกงหน่อไม้ขาดไม่ได้นะคะ ผักกะแยงค่ะ ใส่พริกด้วยนะคะ หรือว่าจะตำใส่ก็ได้ อันนี้คือกระดูกหมูค่ะ กระดูกหมูนะคะ นี่น้ำยานางเข้มข้น สบายดีทุกคน มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดแกงหน่อไม้กินเนาะ หน่อไม้นี่ก็หาอยู่สวนตัวเอง มื้อนี้สิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้กิน อยู่บ้านจะเอิ้นว่าหน่อไม้สางไพหน่อสางไพเด้อนี่เด้อ หน่อไม้สางไพ ปอก ปอกบาดนี้นะ ปอกเสร็จแล้วเราก็จะเอามาล้างนะคะทุกคน เอามาล้างนะคะ ทำความสะอาด ความสะอาดล้าง นี่มันจะมีดินติดอยู่ ล้าง ล้างให้สะอาดแล้วก็จะเอาไปสับนะคะทุกคน เอาไปสับเป็นชิ้นๆ จะเอามาสับแล้วนะคะทุกคน นี่ ชอบแบบไหนก็สับแบบนั้นเลยนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วชอบสับแบบนี้ ใครจะชอบเอาไปทุบก็ทุบก็ได้นะคะทุกคน แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ แล้วหลังจากที่ผ่านแล้วก็จะเอาไปต้ม จนมันจืด จนมันบ่มีรสชาติขมหืน มาถึงขั้นตอนการเก็บย่านางนะคะทุกคน ใบย่านางนี่คือใบย่านาง ที่เราจะเอาไปทำน้ำแกงหน่อไม้ ทำแกงหน่อไม้ต้องมีใบย่านางนะคะทุกคน เราจะเก็บใบมันไม่แก่มากนะคะ ใบพอดีไม่อ่อนมากไม่แก่มาก ย่านางต้นหน้าบ้าน ปลูกเองนะคะทุกคน ปลูกเองเลยต้นนี้ งามมากๆ สวยสวยเขียวสวยมาก ช่วงนี้เป็นฤดูฝนยิ่งสวย เนี่ยมีแต่ใบสวยๆทั้งนั้น ใบแก่แล้วไม่เอา แค่นี้ก็พอแล้วล่ะทุกคน แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ จะหมาข้าวเบื่อนะคะทุกคน หมาข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อก็เอาข้าวเหนียวอะไร ข้าวเหนียวมาเซน้ำ จืดแล้วนะคะ มันไม่ขมแล้วนะคะ บ่ขมบ่หื้นแล้ว ซีมเบิงซีมเบิง นี่คือยะนางที่เราเก็บมา เราจะเอามาปั่น ถ้าใครไม่อยากปั่นก็เอาไป ยอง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 ใส่กับน้ำ นี่เอามาปั่นกับข้าวเบื่อ จะมีข้าวเบื่อที่เราแช่ไว้ ข้าวเบื่อกับข้าวเหนียวนั่นแหละ เอาข้าวเหนียว ไปแช่น้ำ นี่ จะเอาน้ำมาใส่ หลังจากที่เติมน้ำแล้ว เราก็จะเอาไปปั่น เอาไปปั่น นี่ปั่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาตองเอา ย่านางนี้ออก เอาแต่น้ำมันนะคะ เอาแต่น้ำมันนะคะ นี่ค่ะ เราจะตองเอาแต่น้ำนะคะ เอาแต่น้ำข้าวเบื่อนะคะ ค่ะ เรามานำข้าวเบื่อ กากยะนางเอาไปทิ้งนะคะทุกคน อันนี้เราเอาไปทิ้งนะคะ มันมีข้าวเบื่อด้วยในนี้นะ และนี่ก็คือส่วนผสมของแกงหน่อไม้แล้วนะคะ นี่คือหน่อไม้ที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดขาวนะคะ เป็นเห็ดขาวอ่อน แล้วก็ใส่บวบนะคะ ถ้าใครมี หมักอึหมักยังกะใส่ได้ ใส่ผักกระแยงด้วยนะคะ แกงหน่อไม้ขาดไม่ได้นะคะผักกระแยงค่ะ ใส่พริกด้วยนะคะ หรือว่าจะตำใส่ก็ได้ อันนี้คือกระดูกหมูค่ะ กระดูกหมูนะคะ นี่น้ำยานางเข้มข้น เดี๋ยวต่อไปเราจะไปค้างหม้อกันนะคะ ค้างหม้อทำแกงหน่อไม้กันค่ะ ยะนางค่ะ น้ำยานางที่เราปั่นไว้นะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็ใส่หน่อไม้ที่เราต้มเสร็จ แล้วก็ กระดูกหมูค่ะ อันนี้มันเป็น เนื้อ ให้มันเดือดก่อนนะคะ ให้หมูสุกแล้วค่อยเอา เห็ดใส่นะคะ เอาเห็ดเอาบวบใส่ให้มันสุกก่อนค่ะ เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วแล้วก็ใส่พริกไปเลย ใครชอบเผ็ดมากก็ใช้พริกมากนะคะ ใส่บวบค่ะ ใส่บวบ กับเห็ดนี่ใส่พร้อมกันเลยนะคะ ใส่ไปหมดนี่เลยค่ะ ปรุงพร้อมกันเลยนะคะ ใส่คนอค่ะ ใส่คนอ แล้วก็ผงนัวนะคะ ชอบนัวมากใส่มาก แล้วก็ปลาร้า ปลาร้าปลาแดก ใส่อีกก่อน สองบวง ก็คนให้เข้ากันนะคะ คุลีคุลีให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันแล้วรอให้สุกแป๊บหนึ่งแล้วใส่ผักขะแยง ใส่ขะแยงลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะๆจะได้หอม คุลีคุลีให้เข้ากันนะคะ ถ้าสุกแล้วซีมเบิ่ง ซีมดูนะคะ ซีมดูนะคะ ถ้าไม่ แบบว่ารสชาติมันไม่ขาดเหลืออะไรแล้วก็เติมได้เลยนะคะ แซ่บๆ ชิมบวบ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามา ชมคลิปแล้วก็ติดตาม บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย